แม่ปลาบู่ อี พี ที่ ยี่สิบสอง ถึง อี พี ที่ ยี่สิบสาม ที่ฉายในวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม และวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ทางช่องเจ็ด เวลา แปดโมงตรงค่ะ ในที่สุด เอื้อยก็ได้พาต้นโพทองแม่คณิษฐามาอยู่ในวัง ท่ามกลางความตื่นเต้นดีใจของทุกคน ที่ชื่นชมในบุญบารมีของเอื้อย โดยเฉพาะพรหมทัต อดปลาบปลื้มดีใจ ที่ในที่สุด สิ่งที่เสด็จพ่อต้องการคือต้นโพทอง เอื้อยก็ได้นำมาถวายให้แล้ว ท้าวพิชัยทัตรีบออกมาดูต้นโพทอง พรหมทัตจึงบอกว่า เอื้อยนำมาถวาย แต่ท้าวพิชัยทัตยังคิดว่าเอื้อยเป็นกาลกินีไม่ยอมเชื่อ หาว่าต้นโพทองลอยมาหาพ่อเอง จึงสั่งให้ทหารไปดึงต้นโพทองมาปลูก ทหารเข้าไปตามคำสั่ง แต่ก็ถูกแรงระเบิดไม่สามารถทำอะไรได้ ท้าวพิชัยทัตเห็นดังนั้นก็คิดว่ามันจะยากอะไร ลองไปดึงมาเองดีกว่าด้วยความมั่นใจ แต่ก็กลับกลายกระเด็นกระดอนเสียท่าไปอีก เอื้อยรู้สึกสงสาร พรหมทัตเข้าไปหาเสด็จพ่อ เอื้อยไหว้ต้นโพทองแม่คณิษฐาและขอให้แม่ลงมา ทันใดนั้น ต้นโพทองก็ลอยลงมาอย่างง่ายดาย ยืนตั้งต้นสง่างามอยู่ที่สวนอุทยาน สร้างความตื่นตาตื่นใจของท้าวพิชัยทัตมาก ที่รู้แล้วว่า เอื้อยคือเจ้าของต้นโพทอง เอื้อยจึงขอถวายต้นโพทองให้ ท้าวพิชัยทัตดีใจมาก และได้สั่งตามคำสั่งเดิม ให้จัดงานอภิเษกสมรส แต่งตั้งให้เอื้อยเป็นมเหสีของพรหมทัต ในที่สุด เอื้อยก็สมหวัง พรหมทัตดีใจมาก มัลลิกาที่มายืนดูกัทนาเทพ มองเอื้อยที่กำลังมีความสุข ด้วยสายตาที่เกลียดชังและอิจฉา ที่เอื้อยกำลังจะเป็นมเหสี ส่วนมเหสีแสงจันทร์ที่ยังไม่รู้เรื่อง เมื่อนางกำนันมารายงาน ว่าตอนนี้ท้าวพิชัยทัตสั่งจัดงานอภิเษกสมรสแล้ว มเหสีแสงจันทร์ที่วิ่งไปหาท้าวพิชัยทัตเพื่อคัดค้านไม่ยอมให้มีการแต่งงานเกิดขึ้น ครั้งนี้ท้าวพิชัยทัตไม่ยอมฟังคำทัดทานของมเหสีแสงจันทร์ เพราะมเหสีแสงจันทร์ไม่สามารถหาต้นโพทองมาให้ได้ เพราะฉะนั้นนี่แสดงว่าเอื้อยเหมาะสมที่จะเป็นมเหสีของพรหมทัต จีกินที่รู้ข่าวก็ตื่นเต้นดีใจที่เอื้อยได้อภิเษกแล้ว ซึ่งตอนนี้ในทางวังก็เตรียมงานจัดงานอภิเษกกันอย่างวุ่นวาย จีกินตื่นเต้นที่จะต้องไปทำหน้าที่รับใช้ที่สูงขึ้น นั่นก็คือเป็นนางข้าหลวงของมเหสีเอื้อย ฝ่ายมาริกาก็มานั่งร้องไห้เสียใจที่อดแต่งงานกับพรหมทัต ทั้งที่เสด็จพ่อเสด็จแม่ส่งมาริกามาอยู่ที่นครพาราณสีตั้งแต่เด็ก เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ไมตรี แต่เมื่อมาริกาไม่สามารถแต่งงานกับพรหมทัตได้ ทำให้มาริกาทนไม่ได้ ที่จะอยู่เป็นสองรองจากเอื้อย มาริกาแค้นมากที่เอื้อยมีต้นโพทองมาถวาย จึงคิดจะทำลายต้นโพทองทิ้งเสีย จึงสั่งให้ไปเตรียมน้ำร้อนมาให้ มาริกาเดินเข้าไปในอุทยานที่ปลูกต้นโพทองอยู่ ซึ่งตอนนี้มีอึ่งรับหน้าที่เป็นผู้ดูแล มาริกาเตรียมน้ำร้อนมา มองต้นโพทองด้วยความริษยา ถ้าไม่มีต้นโพทอง ต้นโพทองตายไป งานพิเศษก็จะต้องถูกยกเลิก มาริกาเอาน้ำร้อนสาดใส่ต้นโพทอง แต่แล้วกลับถูกกระแทกกลับมา อึ่งที่เห็นรีบเอาตัวไปบัง ทำให้ถูกน้ำร้อนสาดใส่จึงได้รับบาดเจ็บเพื่อปกป้องมาริกา มาริกาเห็นดังนั้นก็ตกใจไม่สามารถทำอะไรต้นโพทองได้และกลับกลายเป็นต้องทำให้อึ่งเจ็บตัวอีกจึงกลับไปด้วยความเจ็บใจ ต่อมาเมื่อถึงวันอภิเษกของเอื้อยและพรหมทัต งานได้ถูกจัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติเอื้อยได้รับการแต่งตั้งเป็นมเหสีของพรหมทัตแล้วซึ่งท้าวพิชัยทัตก็ยอมรับเอื้อยเป็นชายาของพรหมทัตโดยสมบูรณ์ มเหสีแสงจันทร์มองเอื้อยที่ได้ขึ้นเป็นมเหสีก็รู้สึกสงสารมาริกาที่เอาแต่ร้องไห้ผิดหวัง พรหมทัตได้พามเหสีเอื้อยเดินลงมาด้านหน้าเพื่อให้ข้าราชบริพารชื่นชมบารมีเอื้อยยิ้มมีความสุขที่ในที่สุดเอื้อยก็สามารถพิสูจน์แล้วว่าเอื้อยเหมาะสมเป็นชายาของพรหมทัต หลังจากการพิเศษ เอื้อยก็ได้ย้ายมาอยู่กับพรหมทัตที่ในวังโดยมีนางกำนันจีกินเป็นผู้ถวายการรับใช้ มเหสีแสงจันทร์เห็นว่ามาริกาผิดหวังจึงมาปลอบใจว่า แม่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้นางกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่ไม่ติดพระตำหนักดูสิว่านางจะอยู่ได้ไหม ส่วนพรหมทัตตอนนี้ก็กำลังมีภารกิจต้องดูแลเมืองและตอนนี้มีข่าวที่เมืองอื่นกำลังช่วงชิงเมืองพาราณสีทำให้พรหมทัตต้องเรียกหมื่นพิษณุหมื่นสนธยาอำมาตย์เพิ่มมาเพื่อเอาแผนที่มาดูอาณาเขตเพื่อวางแผนป้องกันทำให้พรหมทัตงานยุ่งมากจนทำให้ไม่มีเวลาอยู่กับเอื้อย ส่วนเอื้อยก็ถูกมเหสีแสงจันทร์และมาริกาบีบจนรู้สึกว่าอยู่ในวังอึดอัดจนอยากจะผ่อนคลายแล้วก็คิดว่าตอนนี้พรหมทัตกำลังยุ่งอยู่กับการงานจึงมานั่งอยู่เฉยๆไม่ได้จึงคิดอยากจะช่วยพรหมทัตดูแลประชาชนบ้างทำให้เอื้อยสั่งให้จีกินคุณท้าวเทพทองจัดเตรียมข้าวของเพื่อเอาไปแจกให้กับประชาชนที่กำลังทุกข์ยาก ระหว่างที่เอื้อยกำลังแจกสิ่งของอยู่นั้นมาริกาเห็นเข้าก็มองด้วยความหมั่นไส้เข้ามาฟ้องมเหสีแสงจันทร์ธนาเทพเห็นเอื้อยก็แกล้งเข้าไปช่วยดึงของในมือเอื้อย จีกินเห็นก็เข้าไปห้ามไม่ให้ธนาเทพทำกริยาอย่างนั้นเพราะเอื้อยเป็นถึงมเหสี ฝ่ายมเหสีแสงจันทร์ก็รีบฟ้องพรหมทัตมเหสีแสงจันทร์แกล้งสงสารลูกที่ทำแต่งานทุ่มเททำงานจนไม่มีเวลาได้พักแต่ดูคนที่ควรรอคอยกลับเอาเวลาไปเริงร่ากับชายอื่น มเหสีแสงจันทร์พูดจายุแยงทำให้พรหมทัตรีบออกไปดูดูด้วยตาตัวเองที่ด้านหน้าวังจริงหรือไม่ที่เสด็จแม่กล่าวร้ายเอื้อย และเมื่อมาถึงก็ได้เห็นเอื้อยอยู่กับธนาเทพจริงๆทำให้พรหมทัตเข้าใจเอื้อยผิดเอื้อยรู้สึกน้อยใจที่ระยะหลังพรหมทัตก็ไม่ค่อยมีเวลาเอื้อยก็แค่คิดจะช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ก็เท่านั้นเอื้อยรู้สึกเครียดและอึดอัดที่ถูกพรหมทัตมเหสีแสงจันทร์มาริกาเข้าใจผิด ทำให้เอื้อยอยากจะกลับไปเยี่ยมพ่อที่รู้ว่าตั้งแต่เอื้อยมา พ่อเองก็เริ่มไม่ค่อยสบายเอื้อยจึงขอไปเยี่ยมพ่อพร้อมกับจีกินอึ่ง อ้ายตั้งแต่ได้น้ำมันหน้าแก่มาจากแม่หมอแล้วก็รอคอยโอกาสอย่างใจจดใจจ่อเพื่อรอคอยจัดการเอื้อยให้ได้อ้ายมองน้ำมันหน้าแก่ในมือฉันจะมีวันให้แกมีความสุขเด็ดขาดฉันจะรอคอยแกให้แกกลับมาทุกวันจนกว่าแกกับฉันจะตายกันไปข้างหนึ่ง อ้ายพูดอย่างแค้นใจและในที่สุดวันที่อ้ายรอคอยก็มาถึงเมื่อขบวนเสด็จของเอื้อยได้มาถึงที่บ้านพดิกะเอื้อยได้เอาข้าวของมาฝากพดิกะและนาคณิถีและอ้าย อ้ายคณิถีมองเอื้อยด้วยสายตาที่เกลียดชังแต่ก็ไม่กล้าแสดงออกแต่พอสบโอกาส อ้ายกับคณิถีก็ได้หลอกให้เอื้อยไปด้วยกันจีกินจะตามแต่เอื้อยก็บอกว่าไม่เป็นไรให้จีกินอึ่งกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ดีกว่าทำให้เอื้อยไปตามลำพัง อ้ายมองน้ำมันหน้าแก่ในมือยิ้มร้ายกับคณิถีเมื่อเอื้อยเผลออ้ายก็สาดน้ำมันหน้าแก่ไปที่เอื้อยทันที เอื้อยปวดแสบปวดร้อน จู่ๆใบหน้าของเอื้อยก็มีรอยย่นหน้าตาแก่จนน่าเกลียดเอื้อยตกใจมากที่จู่ๆเอื้อยหน้าแก่กระทันหันเอื้อยร้องไห้เสียใจอ้ายคณิถียิ้มหัวเราะที่โชคชะตาเข้าข้างอ้ายแล้วอ้ายจัดแจงเอาชุดของเอื้อยมาใส่ปลอมเป็นเอื้อยและกลับเข้าวังจีกินอึ่งรู้สึกแปลกๆที่นิสัยของเอื้อยตั้งแต่กลับมาก็ไม่เหมือนเอื้อยคนเดิม อ้ายเมื่อได้เข้าวังสมใจก็ตื่นเต้นดีใจมากพมทัตเห็นเอื้อยกลับมาก็ดีใจอ้ายเข้าไปควงแขนอย่างหวงแหนที่ในที่สุดอ้ายก็ได้เป็นมเหสีเอื้อยแทนแล้วแต่สิ่งที่อ้ายกำลังจะเจอรออยู่ข้างหน้ากับความเกลียดชังของมเหสีแสงจันทร์และมาริกาที่กำลังวางแผนจัดการอยู่นั้นอ้ายต้องรับมือแทนเอื้อยส่วนเอื้อยนั้นต้องอยู่อย่างหลบหลบซ่อนๆเพราะอับอายที่ตัวเองหน้าแก่ไม่มีหน้าจะกลับไปหาพมทัตได้อีกเพราะเอื้อยคิดว่าเอื้อยคงไม่มีวาสนาอีกแล้วเอื้อยจมอยู่ในความทุกข์เพราะคิดถึงพมทัต เวลาต่อมาเอื้อยก็ยังคงหน้าแก่อยู่แต่ท้องของเอื้อยกลับมีทารกน้อยที่กำลังจะเกิดมา ติดตามกันได้แม่ปลาบู่ใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง ถึง อี พี ที่ ยี่สิบสาม ที่ใช้ในวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคมและวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ทางช่องเจ็ด เวลา แปดโมงตรงค่ะขอบคุณนะคะจากช่อง mystar ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ